สวัสดีครับผมพบกับเราครับพังสมหญิงพังส้มโอครับวันนี้พาน้องมาเล่นน้ำมูลครับผม พาน้องสมหญิงนะครับ วันนี้ครับน้องพี่ส้มโอมันยังไม่ได้มานะครับ ว่าพี่สมหญิงมานะครับ พามาเล่นน้ำมูลครับเล่นสปาโคลนก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำมูลครับ โอ้ นี่ครับบรรยากาศครับยามบ่าย3 โมงเย็นครับ ให้เล่นสปาก่อนค่อยอาบน้ำแล้วก็ค่อยกลับบ้านนะครับผม ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ต้องขอโทษขออภัย FC นะครับผม ถอย ถอยไปถอย ถอย ถอย ถอยไป ถอย ถอยถอยไป เล่นโคลนก่อนถอยค่อยไปอาบน้ำถอย ถอยไป นี่ครับ ก็ต้องขอโทษขออภัย FC นะครับที่หายไป2 วันนะครับเพราะว่า โทรศัพท์ ตกน้ำนะครับถอย ช่วงอาบน้ำเขาก่อนครับ ช่วงพาน้องสมหญิงเราลงอาบน้ำแล้วลืมนะครับลืมเอากระเป๋าไว้นึกว่าเขาจะไม่มุดนะครับ พอดีมุดก็เลยได้เปียกนะครับเปียกโทรศัพท์ด้วยครับ ต้องเอาเครื่องโทรศัพท์ไปล้างเครื่องนะครับผม นี่ไม่รู้จะใช้ได้อีกกี่วันไม่รู้ครับ ถอย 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 นี่ครับให้เขาเล่นสปาโคลนก่อนเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำมูลกันครับ นี่ครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ไปไหนนี่ ไปไหน เดี๋ยวค่อยไปถอย แน่ แน่ หืม จะไปไหนนี่ ฮะ คนสวย ถอย ไปไหนจะไปอาบน้ำบ่ ฮะ <coughs> จะไปอาบน้ำหรือ ฮะ จะไปอาบน้ำ โอ้ เดี๋ยวจัดให้ครับ ไปเดี๋ยวนี้บ่ โอเค ไป ไปเลย <coughs> มา เดี๋ยวพาน้องไปอาบน้ำนะครับผม พาน้องสมหญิง คนสวยไปอาบน้ำนะครับ เดินไปเลยครับผม มา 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 มาแล้วมา มา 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 นะครับ พาไปลงอาบน้ำมูลนะครับ นี่ โอ้ อีกเชือกหนึ่งก็ลงเสร็จแล้วนะครับ นี่คือน้องใบบัวนะครับ กระไดจูไงเนี่ย กระไดจู มา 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 กี่เลยห้างเนี่ย กระไดกลัว กลัวมาห้างไหนเฮ้ยนี่ บ้ากล้ำ เลาะพืช โอเค โปร สักสลิห้างตัว มา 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 เยอะ มา ยอดลัก สักสลิห้างไหนนี่ มา สมโอ สมหญิงมา มา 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 มามา มามา นี่ครับน้ำมูลของบ้านศาลาครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ หนึ่งคอมเมนต์ก็หนึ่งกำลังใจนะครับช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผม ก็ไม่ได้ถ่าย2 วันนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ มีปัญหานะครับมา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  มาแล้วมา มา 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 มาแล้วมา เดี๋ยวพากันลงน้ำครับ มา พาน้องลงน้ำนะครับผมอาบน้ำมูลนะครับ น้องสมหญิงนะครับ โอ้อาบน้ำมูลใช่ไหม โอเค อาบนานๆเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวจัดให้ครับ ไป เดี๋ยวลงเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับพามาลงน้ำนะครับ อ้าวอ้าวจะไปไหนพามาอาบน้ำ อ้าว อ้าว ไม่อยากอาบน้ำนะครับนี่เห็นเพื่อนขึ้นก็อยากจะขึ้นด้วยนะครับ โอ้ดมกลิ่น ดมกลิ่นนะครับเนี่ย นี่ครับ ล้างเครื่องกำลังมานะครับนี่ล้างเครื่อง เสร็จตอนเช้านะครับแล้วก็ไปเอามาแล้วก็ได้ นี่ครับ จะพาเขาลงน้ำนะครับ พาน้องสมหญิงลงน้ำก่อนนะครับ นอนลง แจ๊บ แจ๊บลง นอน แจ๊บลง แจ๊บ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับ นี่ของหมู่บ้านศาลาครับ พาน้องสมหญิงมาอาบน้ำนะครับ นี่ครับ เอา เฮ้ เฮ้ นี่ครับผม ต้องขอโทษ FC ด้วยนะครับผม ที่ <coughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูได้2วันนะครับ นี่เพราะว่าโทรศัพท์มีปัญหานะครับ วันนั้นก็เอาน้องลงน้ำนะครับ ไม่ได้เอาถอดออกนะครับ ก็ได้เปียกนะครับ ก็เลยเอาไปล้างเครื่องเพิ่งมานะครับ แล้วก็มาถ่ายให้ FC ได้ดูนะครับ ได้บอกนะครับ ว่าหายไปไหน2วันนะครับ นี่ครับ ก็ ตักเป่า ตักเป่า เป่า สมหญิง เป่า เป่าเร็ว อีก ตักเป่า ตัก ตักเป่าเร็ว สมหญิง ไม่เอา คนสวย ตักเป่า เป่า สูง อีก อีกครั้งหนึ่ง ตักเป่า เอา เป่า สวย บนสูง เป่า โอเค ถอย นอนลง เอา นอนลง แจ๊บลง แจ๊บ แจ๊บลง นอนลง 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 นี่ครับ นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ อาบน้ำให้เขาก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม